สบายดีพี่น้อง วันนี้ มากิน ตำข้าวปุ้น ป่นแล้วก็ลูกไม้พี่น้อง ลูกไม้ต้ม อาหารบ้านเฮาพี่น้อง มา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 พี่น้อง มามา กำลังกินข้าวเช้าพี่น้อง ลูกไม้ต้มอ่อนๆ พี่น้อง ถั่วป่นพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บแฮงพี่น้อง หาไสบ่ได้แล้วพี่น้อง อาหารบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง กินข้าวผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง ส้มน้องปลาไปนำพี่น้อง ปลาหลายๆ บอกเลยว่าหาไสบ่ได้ ตำบักถั่วแล้วก็ข้าวปุ้น แซ่บแฮงพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ไร่ป่นปลาเข้ากัน เข้ากันพี่น้อง เนี่ย บอกเลยว่าแซ่บหลายพี่น้อง แซ่บเหลือหลายพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้านำกันพี่น้อง แซ่บแฮงพี่น้อง บ่ได้กินนั่นเลยเฮิงขนาดพี่น้อง กินอยากแห้งแห้งเจ้าบ่ได้กินจักเทื่อ นี่คือลูกไม้ต้มลูกไม้หวานเฮาพี่น้องแซ่บหวานต้มจืด ป่นปลาพี่น้อง แซ่บ แซ่บกว่านี้บ่มีอีกแล้วพี่น้อง แซ่บกว่านี้กับ คือเจ้าของนี่แหละว่าซ่าน พริกเน้นๆพี่น้อง แซ่บ แซ่บแห้งพี่น้อง ก้นในใจ คือสิกินเบิดเด้ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือบ่ มันอยากแห้งพี่น้อง ทำไมไม่ได้หยอกมันไงพี่น้อง สวยสวยปนด้วยนะ สุดยอดพี่น้อง ความแซ่บ อยู่ที่ลูกไม้ ปน ข้าวปุ้นสุดยอดแหละ พากันให้กินได้พี่น้องเนาะแซ่บดี สุดยอด แซ่บแห้งพี่น้องแซ่บแห้ง ความแซ่บมันเขา จนว่าขี้มูกไหลพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ ดอกไม้ก็กรอบกรอบพี่น้องกึดกึดกึด ต้มใบจนเมื่อวานพี่น้อง มันจืด หวาน หน่อไม้ไร่บ้านเขาเองพี่น้อง แซ่บอีหลี อื้อหือ อื้อหือ สุดยอดสุดยอด ทำแห้งมาก กินผู้เดียวคือเก่าพี่น้อง หน่อไม้ มักอีนี้เป็นบอลเนี่ยมันหวานพี่น้อง กดมันนี่โอ้ยสุดยอด อื้อหือ โอ้ยเผ็ดเผ็ดพี่น้อง ใส่พริกหลายโพด เศร้าไปหน่อย อื้อหือ บ่เบิดพี่น้อง บ่เบิดพี่น้อง อิ่มก่อน เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อทั้งแฟนเพจและก็ YouTube พี่น้องบ๊ายบาย